จดโดเมนเว็บไซต์ เช่าเว็บโฮสติ้งราคาประหยัด บริการดี ซัพพอร์ตรวดเร็ว ผมเลือกใช้รักคอม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะมาฝึกใช้โปรแกรม Adobe XD ในการออกแบบเว็บไซต์นะครับผมถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมนะฮะสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์Adobe XD นะครับเว็บไซต์ของ Adobe นะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับตัว Adobe XD เนี่ยไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นโปรแกรมฟรีนะฮะซึ่งทาง Adobe เนี่ยเขาให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับใจดีมากนะฮะ โอเคครับ ทีนี้พอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย ติดตั้งโปรแกรมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับตอนที่เราเปิด ตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ทุกคนจะเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นให้เราเลือกขนาดของตัว device นะครับ ถ้าเราจะออกแบบเป็นแอปเนี่ยครับเขาก็จะมีเป็น iPhone นะฮะขนาดของ iPhone iPad Custom Size แล้วก็เว็บนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะออกแบบเว็บนะครับ เราก็เลือกที่ตัวนี้เลยนะครับคลิกไป โอเคครับ พอทีนี้มาถึงหน้าตาตัวโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่า หน้าตามันจะดู clean clean นะฮะซึ่ง ดูด้านซ้ายนะแถบเครื่องมือก็จะเห็นว่าเครื่องมือเนี่ยมีนิดเดียวนะฮะ ซึ่ง คนที่เคยใช้ Photoshop หรือว่า Illustrator มาเนี่ยก็จะไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันใช้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับนี่คือแบบง่ายมากนะครับ ใครที่ใช้ Photoshop มาก็แป๊บเดียวก็เป็นนะฮะ พวกคีย์ลัดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับผม ทีนี้ถ้าใครยังไม่เคยใช้Photoshop แล้วก็ Illustrator อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ สามารถเรียนรู้ได้จากวิดีโอนี้เลยนะครับ คีย์ลัดครับพูดถึงเรื่องคีย์ลัดก่อนก็basic basic เลยนะครับ Space Bar นะครับ เวลาเรากด Space Bar เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันจะมีมือ แบบ grab นะครับ แล้วเราสามารถคลิกลากได้นะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกคือกด alternate ครับ แล้วก็นี่ฮะ looking mouse นะฮะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับผมแล้วก็ space bar grab ลากนะครับ ทีนี้ครับตัวเว็บไซต์ที่เราจะมาพาออกแบบเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะฮะผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะนะครับง่ายๆนะฮะ นี่นะครับโอเค ผมก็จะเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยนะครับผม ผมจะ ไม่พารีวิวอะไรมากเนาะเดี๋ยวจะพาทำเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมาบอก ทำความ ให้ทุกคนเนี่ยรู้จักพวกนี้หน่อยนะครับเนี่ยอันนี้พวกนี้ก็เป็นrectangle นะครับ ก็ตามรูปเลยนะฮะส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวก layer นะครับแถบ layer เปิดปิดได้ นะครับผมโอเค เดี๋ยวมาทำกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะทำในส่วนของหัวเว็บใช่ไหมครับ header นะฮะ ให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกที่ rectangle ครับ เราจะทำการวาดสี่เหลี่ยมนะฮะคลิกลากนะครับปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการใส่รูปล่ะนะครับ เราจะทำยังไงนะฮะจะเห็นว่าเรามีสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ วิธีการนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะไปเอารูปมานะฮะทุกคนเอารูปที่อยู่ในคอมของทุกคนนะครับ ไม่ต้องเอารูปเหมือนผมก็ได้นะฮะผมจะเอารูปนี้แล้วกันนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยลากมาเลยนะครับ ลากรูปนะฮะเข้ามา ปึ๊บแล้วก็วางนะครับจะเห็นว่ารูปเนี่ยมันจะถูก ใส่เข้าไปอยู่ สี่เหลี่ยมที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้นะฮะ ทีนี้ครับมาดูด้านขวานะฮะด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของ fill border อะไรพวกนี้ครับ fill ก็คือจะเป็นสีนะครับ ถ้าเราติ๊กออกเนี่ยรูปภาพก็จะหายไปด้วย เพราะว่ามันกลายเป็นแบบ transparent ก็คือแบบโปร่งใสนะฮะ ส่วน border นะครับ border เนี่ยเราติ๊กออกก็ได้นะครับเพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้เส้นขอบนะครับ ถ้าเราลองซูมมาใกล้ๆเนี่ยถ้าเราสมมุติว่าเราใช้เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมี border นะครับ มีขอบ นะครับ โอเค ก็ติ๊กออกนะครับ ทีนี้ครับ เราจะทำอะไรต่อก็คือเราจะทำการ เลือกมาที่ text นะครับ หรือว่าคีย์ลัดก็คือ T นะฮะ เราจะทำการสร้าง เขียนโลโก้นะครับก่อนที่เขียนเดี๋ยวผมมา พามาดูตัวนี้ก่อนนะฮะ ให้เรามาคลิกตัวนี้ครับ กลับไปที่ Artboard นะฮะปึ๊บนะครับ แล้วมาคลิกที่ตัวนี้ฮะ layer ในส่วนของเว็บนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะเข้าไปที่ ข้างในตัว เนี่ยฮะตัว เว็บของเรานะครับ ที่เราออกแบบ เราสามารถกดออกมาได้นะครับ เหมือนมันเป็นกรุ๊ปนะฮะเป็นกรุ๊ปนะฮะคลิกเข้าไปได้นะครับ ทีนี้พอเราออกมาเนี่ย เราอยากรู้ว่า ตัวเว็บไซต์ที่เราออกแบบเนี่ยมันพอดีไหมมันตรงกลางไหมนะครับ ซึ่งในตัวโปรแกรม Adobe XD เนี่ยมันจะมี grid นะฮะตรงนี้ครับ สังเกตด้านล่างตรงนี้นะฮะ ถ้าเราติ๊กนะฮะปุ๊บจะเห็นว่ามันจะมีเส้น grid ฟ้าๆตรงนี้ครับ มันจะทำให้เรารู้ว่าเราออกแบบได้อยู่ภายใน grid นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยติ๊กไว้ก็ได้นะครับ โอเคนะฮะเราสามารถเปลี่ยนสี ในส่วนของคอลัมน์ของ grid ได้นะฮะตรงนี้แล้วก็พวกขนาดอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับผม โอเคครับทีนี้เรามาทำอันนี้กัน ในส่วนของโลโก้แล้วก็ เมนูนะฮะโอเค ก็มาคลิกที่นี่ครับ มันก็จะเข้ามาเห็นไหมครับ เวลาเราคลิกปุ๊บมันจะเข้ามาข้างใน layer นะครับ ข้างในกลุ่มของเว็บนะฮะคลิก โอเคนะฮะ กดมาที่ T ครับ แล้วก็คลิกนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น โลโก้ MilerDev นะครับ ก็ใช้ฟอนต์ปกติเลยครับ ดับเบิลคลิกก็คือจะเข้ามาที่ตัวฟอนต์อย่างนี้นะฮะ เราสามารถเปลี่ยนขนาดได้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น 48 แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ฮะ ปรับเป็น bold นะครับ ฟอนต์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ ก็ผมจะเอาเป็นฟอนต์คณิต นะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนมานะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ ส่วนสีครับ เลื่อนมาด้านล่างตรง fill ตรงนี้ฮะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ โอเค นี่นะฮะ ความโปร่งใสก็ปรับได้ตรงนี้นะครับ Shadow ก็มีครับ นี่ Shadow ก็มีแกน x แกน y นี่ครับ เราสามารถที่จะปรับได้เหมือนกันนะฮะ อะไรแบบนี้นะครับ ลองซูมเข้าไปนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีเงาอยู่นะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของเมนูนะฮะ เมนูเดี๋ยวเราจะ duplicate ไอ้โลโก้มานะครับ ก็ให้กด Shift Alternate นะครับ มันจะเป็นการล็อกเวลาเราคลิกลากออกมาเนี่ย แต่ถ้าเราไม่กด Shift อ่ะ มันจะไม่ล็อกเห็นไหมครับ นี่ผมกด Alternate ตัวเดียวนะครับ กด Shift Alternate ลากออกมาครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนขนาดให้มันเหลือสัก 24 แล้วกัน นะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำหนักมันเป็น regular นะครับ โอเค ทีนี้ซูมเข้าไปครับ ใกล้ๆนิดนึง ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นเมนู มีอะไรบ้าง มีเป็น home นะครับ นี่เราเขียนแค่ตัวเดียวนะครับ ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องคัดลอกอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่มันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือให้มาคลิกตัวนี้ครับ จากนั้นนะครับเลื่อนขึ้นไปด้านบน ทุกคนจะเห็นตรงนี้ครับ repeat นะครับ repeat grid พอเรากดที่ repeat grid นะครับทุกคนจะสังเกตว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่ได้กดนะฮะ ตอนนี้มันเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ ซึ่งมันทำได้แค่ขยายขนาดแค่นั้นนะฮะ ทีนี้พอเรากด repeat grid ปุ๊บ จะเห็นว่ามันเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีเขียวนะฮะ ทีนี้เราลองคลิกลากมาด้านขวาครับ ถ้าลงล่างเนี่ยมันก็จะเป็นการ repeat ด้านล่างนะครับ ก็คือทำซ้ำเห็นไหมครับ เราต้องการด้านขวาเราก็ลาก ผมต้องการมีแค่ประมาณสัก 5 เมนูแค่นี้พอนะครับ ถ้าเราลากไปอีกมันก็จะcopy มาเรื่อยๆนะฮะ โอเค ก็แค่นี้พอนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะขยายนี่ครับ gap ได้ตรงนี้ ให้เอาเมาส์มาชี้จะเห็นว่าเป็นสีม่วงๆอย่างนี้ฮะ เราก็คลิกนี่เห็นไหมครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ นี่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนข้อความล่ะ เราทำยังไงนะฮะ ก็ให้ดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกที่ตัวข้อความนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ about อันนี้ก็จะเป็นบล็อก Services แล้วก็ contact นะครับ โอเค ทีนี้พอเราเปลี่ยนเนี่ย จะเห็นว่า เห็นไหมครับว่า มันจะ ไอจากที่มันแบบ เนี่ยกึ่งกลางเนี่ยนะครับ มันไม่ถูกจัดกึ่งกลางแล้ว นะครับ เราจะทำไงแก้ปัญหายังไงดีนะครับ ตรงนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเนี่ยครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันถูกบังไปเราก็ขยายเพิ่มขึ้นได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่กึ่งกลางกันอย่างเงี้ย เราทำไงให้เราพอเรา repeat เสร็จใช่ไหมครับ เราก็กด ungroup grid ครับปึ๊บ ทีนี้เนี่ย เราต้องการจัดกึ่งกลางมันใช่ไหมครับแต่ละตัว เราก็ทำการเลือกครับ กด shift นะฮะ เลือกที่ตัว home ก็ได้ แล้วกด shift แล้วก็เลือกตัว contact นะครับ จะเห็นว่ามันจะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็กดตัวนี้ครับ เห็นไหมครับกึ่งกลาง นี่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลากมา เอาไว้ประมาณนี้ เราสามารถที่จะกรุ๊ปกันได้นะครับจะเห็นว่าเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่ได้กรุ๊ปกันอยู่ เราสามารถกด Ctrl G เหมือนใน Photoshop เลย เห็นไหม เราตั้งชื่อได้เป็นเมนูนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะให้มันกึ่งกลางกับตัวโลโก้ล่ะ ก็กด Shift ครับ แล้วก็กดที่โลโก้ จากนั้นกดตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว ได้แล้วเมนูกับโลโก้นะครับผม ทีนี้ต่อไปครับ เราจะมาทำ นี่ฮะ ข้อความตรงนี้ฮะ ข้อความตรงกลางตรงนี้นะครับ โอเค ก็ มานะครับ ผมจะเหมือนเดิมครับ ผมจะ duplicate มากด alternate แล้วก็คลิกลากออกมานะครับ ตัวนี้ผมจะปรับฟอนต์ประมาณสัก 90 แล้วกัน นะครับ ก็จะเขียนว่า welcome to MilerDev นะครับ ทีนี้เราก็ center มันทำไงครับ เหมือนเดิมครับ ก็คลิกที่ตัวข้อความแล้วก็กด shift ค้างนะครับ แล้วก็คลิก ที่ตัวรูปภาพตรงนี้นะครับ มันก็จะเลือกเห็นไหมครับ 2 อันเราก็กด ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มันจะมีข้อความอีกนะครับ ข้อความข้างล่างเรากด shift alternate คลิกลากออกมานะครับ ผมจะก๊อปข้อความมานะฮะ ข้อความจากตัวนี้นะครับ ผมจะปรับขนาดให้เหลือสัก 24 นะครับ แล้วก็น้ำหนักฟอนต์ regular นะครับ จากนั้นเนี่ยก็คลิกเลือกตรงนี้ครับ center ครับ ให้มันนี่เห็นไหมครับ ฟอนต์มันจะอยู่ถูกจัดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ไปจัดกึ่งกลางกับตัวBG ของเราอีกทีหนึ่ง โอเค ก็จัดระเบียบนะครับ ให้ดูโอเค ทีนี้ก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มตัว get started นะครับ เราจะทำไงก็ให้เลือกมาที่ rectangle ครับ เราก็ลากเลยครับฟืบ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราจะเห็นว่าครับนี่มันจะมีไอ้กลมๆเนี่ยคืออะไร อันนี้คือจะเป็นการปรับมุมนะฮะปรับมุม เห็นไหมครับ จากตอนแรกมันเหลี่ยมๆพอเราคลิก มันจะกลายเป็นมนๆอย่างนี้ ก็คลิกมาประมาณนี้เลยสุดเลยนะครับ ผมจะเอา fill ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี border เนี่ยเป็นสีขาวนะครับ ขนาดของ border ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ ประมาณสัก 3 แล้วกัน โอเค ทีนี้ผมก็จะ เอาฟอนต์มาเอาข้อความมานะครับ alternate คลิกลากออกมา แล้วก็เขียนว่า get started นะครับ เราก็จัดกึ่งกลางกับปุ่มก่อน คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นผมจะกรุ๊ปมันไว้นะฮะสองตัวเนี้ย Ctrl G นะครับ มันจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ จากนั้นผมจะ Shift นะครับ กด Shift แล้วคลิกที่ตัว background ตัวนี้แล้วก็ center มันนะครับ ก็ขยับขึ้นไปนิดนึงประมาณนี้ครับ ข้อความก็มานี้นะครับ โอเค แล้วทีนี้ครับ ผมจะ กรุ๊ปทั้ง 3 ตัวนี้ให้อยู่ด้วยกัน Ctrl G ปั๊บนะครับ มันก็จะอยู่ด้วยกันแล้วเห็นไหมครับ นี่ เราก็เลือกนี่ครับ กึ่งกลางกับตัว background โอเค นี่ครับ สวยงามนะครับ header เราเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำด้านล่าง เราจะขยายตรงนี้ยังไง ด้านล่าง ให้เรามาที่ คลิกตรงนี้ฮะ นี่ที่ผมเอาเมาส์อยู่เนี่ย คลิกนะครับ มันจะได้ออกมา ที่ตัวเว็บตัวนี้นะครับ เราก็คลิกตัวนี้ครับ ตรง artboard เนี่ย คลิก จะเห็นว่ามันจะมีนี่ครับ กลมๆ สี่มุมเนี่ยนะครับ เราเลือกด้านล่างนี้ฮะ คลิกลากออกมา นี่ครับ อันนี้จะเป็นการขยาย นะครับ ความสูง เราก็เลือกลงมาตามที่เราต้องการนะครับ หรือว่าเราจะไปเลือกตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูใหม่นะครับ ก็คือเราคลิก นะครับ ที่ว่างๆตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่ artboard ของเรา จากนั้นตัว height เนี่ยครับ เราสามารถ เพิ่มได้2,500อะไรอย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ด้านล่างเนี่ย เราจะทำเป็น section about us นะครับ ผมก็จะใช้ rectangle ครับ เหมือนเดิมครับ ลากจากประมาณตรงนี้ ลากมา ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราก็จัด ให้มันโอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอารูปมา เอารูปอะไรก็ได้นะครับ รูปนี้มาปุ๊บวางไว้ โอเค เราสามารถที่จะ จัดตำแหน่งรูปได้นะครับ ก็คือคลิก จะเห็นว่านี่ฮะ เห็นไหม เนี่ยครับ เห็นไหม ดับเบิลคลิก จัดตำแหน่งรูปได้นะครับ คือมันเหมือนกับการ รูปเนี่ยมันถูกแมสเข้าไปในสี่เหลี่ยมนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะเอา border มันออกแล้วกันปุ๊บ โอเคครับ ทีนี้เราเอา text มาครับ เราจะเขียนว่า about us นะครับ เปลี่ยนข้อความสัก 36 แล้วกัน แล้วก็น้ำหนักฟอนต์เป็น bold นะครับ สีฟอนต์เป็นสี 333 แล้วกัน About us นะครับ แล้วก็ผมจะทำเส้นข้างใต้ตัว about us นะครับ เลือก text rectangle นะครับ แล้วก็คลิกลากประมาณนี้ เอา border ออก ส่วน fill เนี่ยเอาเป็นสี ประมาณนี้แล้วกัน สีนี้นะฮะ โอเค เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอา about us ผมว่ามันเล็กไป เอาสัก 48 อ่ะ จัดประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมีข้อความนะครับ เอา text ออกมาครับ เอา text ออกมานะครับ ตัวข้อความเนี่ย ถ้าเราต้องการให้มันอยู่ในกล่อง เราสามารถที่จะคลิกนะครับ แล้วคลิกค้างไว้นะฮะ แล้วก็ลากนะครับ กำหนดขนาดของกล่องของข้อความนะครับ ผมจะเอาประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บ แล้วผมจะเอาข้อความมา วางลงไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะลดขนาดฟอนต์หน่อย เหลือสัก 18 แล้วก็ชิดซ้ายนะฮะ โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่า เห็นไหมครับว่าข้อความเนี่ยมันอยู่ในกล่องที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ไอ้น้ำหนักของ ฟอนต์เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็จัดระเบียบ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใน section about us เราสามารถที่จะกรุ๊ปมันได้ครับ เลือกตรงนี้ Ctrl G กรุ๊ปมัน อันนี้ about us นะครับ ตั้งชื่อให้มันใหม่ จะได้แบบ เลือกถูกนะครับ เวลาที่เราจะเข้าไป section ไหนเนี่ยส่วน header เราก็อาจจะกรุ๊ปมันไว้ด้วย ตรงนี้ผมจะเขียนว่า header text นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะฮะ อันนี้เมนูกรุ๊ปแล้วนะครับ โลโก้ โอเค จากนั้นเราก็เลือกทั้ง 4 ตัวนะฮะ Ctrl G ครับ ตั้งชื่อว่า header เห็นไหมครับ ง่ายนะครับ เวลาที่เรามาดูใหม่ เราก็แค่ดับเบิลคลิกดูว่าข้างในกลุ่มนี้มีอะไรบ้างนะครับ โอเค ทีนี้ส่วนอีกส่วนหนึ่งครับ จะเป็นในส่วนของบล็อกนะฮะ ตรงนี้ผมจะ ผมจะ duplicate about us มาก็ control shift alternate shift นะครับขออภัยครับพูดผิด alternate shift ลากนะครับ คลิกลากลงมา ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้ผมจะลบไอ้ตัวนี้ออกกล่องนี้ออก นะครับ แล้วก็ข้อความตรงนี้ออก ผมจะย้ายตัว about us เนี่ยมา อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก about us เนี่ยเป็น บล็อกนะฮะ โอเค ให้มันชิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อกรุ๊ปก่อนเป็นบล็อกนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะเอานี่ครับสี่เหลี่ยมมา ผมจะวาด ประมาณนี้ ก็คือผมจะให้มัน มีขนาด4คอลัมน์นะครับ ก็จะได้ 3 กล่องตรงนี้นะฮะ แล้วผมก็จะเอารูปภาพมานะครับ มาวางฟึบ โอเค แล้วทีนี้ผมจะ เอา text ออกมาครับ เขียนว่า this is heading ตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนฟอนต์ สัก 36 ใหญ่ไปเอาสัก 24 น้ำหนักฟอนต์เป็น bold นะครับ เอาประมาณนี้ชิดซ้ายเลยนะครับ โอเค แล้วก็ด้านล่างครับ ผมจะเอา text เหมือนเดิม ผมจะลากประมาณนี้ โอเค แล้วผมจะไปเอาข้อความจากตรงนี้มาฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก๊อปมาประมาณนี้แล้วกัน โอเค ตัวข้อความเมื่อกี้มันหายไปนะฮะ เดี๋ยว เรามาทำใหม่ ตีใหม่ ปึ๊บ ประมาณนี้ก็ใส่ข้อความเข้าไปนะฮะ เปลี่ยนเป็น regular ฟอนต์นี้เป็นสัก 18 นี่นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเนี่ยตอนผมสร้างมาใหม่ มันไม่ได้อยู่ในกลุ่มเราก็ลากมันเข้ามาได้ นะครับให้มันอยู่ในกลุ่ม จะเห็นว่านี่ครับ โอเค ทีนี้ผมจะ กรุ๊ปไอตัว 3 ตัวนี้นะฮะ รูปภาพ heading แล้วก็ข้อความเนี่ย ให้มันอยู่ด้วยกันนะฮะ ก็จะมี ตัวนี้ไม่เกี่ยวแล้ว 2 ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ 3 ตัวนี้กรุ๊ปมัน ปุ๊บนะครับ จากนั้นเราจะทำการ repeat grid ครับ เหมือนเดิมเลย กดที่ repeat grid ตรงนี้นะฮะ ปุ๊บ แล้วก็เลือก นี่นะฮะ โอเค ได้แล้ว เห็นไหมครับ เร็วมาก ง่ายมากนะฮะ นี่ ไอตัว repeat grid ของเราเนี่ย มันก็จะเป็นกรุ๊ปเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเราลองดับเบิลคลิกเข้าไป เราก็จะเจอนะครับ นี่ เห็นไหม เรากด ungroup ก็ได้ มันจะได้กรุ๊ปมา 3 อันนะครับ นี่ เห็นไหม นะครับ 3 ตัวนี้ โอเค เวลาเรา repeat เสร็จ เราก็กด unrepeat ก็ได้นะครับ เราก็จะได้มา 3 ตัว นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เหลือส่วนไหน เหลือตัวด้านล่าง contact ใช่ไหมครับ ผมก็จะเอาตัวเหมือนเดิมครับ สี่เหลี่ยมออกมาตีลากมาปึ๊บ แล้วผมจะไปดูดสีจากตัวนี้มาครับ กด I นะฮะ กด I กด I ไม่ได้เหรอ กด I ไม่ได้ <laughs> นะครับ โอเค ก็ อ๋อ มันมีตรงนี้อยู่นะครับ นี่ pick color from screen กดนะฮะ นี่มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับซูมนะฮะ ให้เราดูว่าสีเนี่ยมันถูกไหมนี่ เห็นไหมครับ ดีมากเลย เหมือนเป็นแว่นขยาย ผมก็จะ เดี๋ยว สีถูกปะเนี่ย สีนี้ครับ โอเค เอา border ออกนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาเหมือนเดิมครับ สี่เหลี่ยม เราจะทำปุ่มเหมือนด้านบนเลยนะครับเนี่ย แต่จะเป็นปุ่ม get ปุ่ม contact us ก็ตีมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดตรงกลมๆเนี่ยปึ๊บให้มันเป็นมนๆอย่างนี้นะฮะ เอา fill ออก border เปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็ไซส์ของ border เนี่ย 3 นะครับ แล้วก็เอาข้อความออกมา เขียนว่า contact us เปลี่ยนขนาดฟอนต์ 24 เอาสัก 36 แล้วกัน แล้วก็ regular ตัวนี้เปลี่ยนเป็น bold นะฮะ สีฟอนต์ fill เปลี่ยนเป็นสีขาว โอเค ทีนี้ครับเราก็มาจัดกึ่งกลางให้มันนะฮะ ก็เลือกตัวข้อความ contact us นะครับ contact us กับปุ่มตัวนี้แล้วก็นี่ครับ เลือกตัวนี้ โอเคนะครับ แล้วก็กรุ๊ปมันนะครับปึ๊บ แล้วเราก็จะจัดกึ่งกลางกับตัวไอ้ BG ของมันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ส่วนสุดท้ายก็เป็นตัวข้อความ copyright นะฮะ ตรงนี้ก็เอา text มาครับ เดี๋ยวผมกรุ๊ปตัวนี้ก่อนปึ๊บ เขียนว่า contact us นะครับผม โอเค ทีนี้ข้อความด้านล่างครับ เป็นข้อความ copyright ก็เอาขนาดสัก 24 แล้วกัน เปลี่ยนสีฟอนต์เป็น 333 แล้วก็น้ำหนักนะครับ เปลี่ยนเป็น regular โอเค ก็เขียนว่า copyright นะฮะ 2019 MilerDev dot all rights reserved นะครับ โอเค แล้วก็กึ่งกลางกับตัว artboard นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าข้างล่างเนี่ยมันยาวไปเราก็คลิกข้างนอกครับปึ๊บ มันจะออกมาที่ artboard เราก็คลิกตรงนี้ฮะ เราก็ปรับ อาจจะอันนี้ขึ้นไป โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการฝึกออกแบบเว็บไซต์ด้วย Adobe XD นะครับ นี่นะฮะ โอเค นะครับ ทุกคนก็ลองเอาไปฝึกดูครับ หาแบบเว็บไซต์ที่เราชอบ แล้วก็ลองนั่งทำตามเลย พูดง่ายๆนะครับ นั่งทำตามแต่ละส่วนเลยนะครับ เราก็จะได้ฝึกฝนในเรื่องของการดีไซน์นะครับ ในเรื่องของการครีเอทีฟนะฮะ นี่จะได้ฝึกฝนนะครับ เรื่องของการออกแบบไปในตัวด้วยนะครับ โอเค ยังไงลองเอาไปฝึกฝนกันดูนะครับผม อันนี้ก็แค่เป็นเบสิกพื้นฐานในเรื่องของการใช้โปรแกรม Adobe XD เนาะนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ และรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ